สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือสิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องใดนะคะ มีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมดสามเด็กสามกองนะคะ แต่วันนี้พิเศษนิดนึงตรงที่ นิสัยของไพ่แต่ละกองไม่เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าคุณเลือกกองไหนแสดงว่ามีความพิเศษจริงๆที่คุณจะได้รับข้อความนั้นๆนะคะ ด้านนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ ไพ่สำรับนี้ กองที่สองสำรับนี้นะคะ แล้วก็กองที่สามสำรับนี้ ให้คุณใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกเลือกกองไพ่นะคะ กองไพ่กองไหนดึงดูดใจคุณที่สุด ดึงดูดสายตาคุณที่สุด ก็ให้คุณเลือกกองนั้น แต่ถ้าคุณจะฟังทุกทั้งสามกองเลยก็ได้ เพราะว่าแม่หมอเชื่อได้ว่า เอ่อ ความหมาย หรือนิสัยของไพ่เนี่ย ตาม ตามที่แม่หมออยากจะเรียกก็คือนิสัยของไพ่อะ แต่ละกองนี้ไม่เหมือนกันแน่นอน คุณอาจจะได้รับข้อความอะไรดีๆทั้งสามกองเลยก็ได้นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเราก็ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้นะคะ กองที่หนึ่ง เด็กที่หนึ่งนี้ เรามาดูซิว่าสิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องใดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนกองที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่คนกองที่หนึ่งควรรู้มากที่สุดคือเรื่องใด วันนี้แม่หมอจะไม่เช็คพลังงานของคนทุกๆกองเลยนะคะ อยากจะให้เป็นข้อความอะไรดีๆ ส่งถึงพวกคุณจริงๆ คุณได้ไพ่หมายเลขสามสิบห้านะคะ ใบนี้สวยมาก คุณได้ไพ่หมายเลขสามสิบสี่ใบนี้ แล้วก็หมายเลขหนึ่งสี่นะคะ สิ่งที่คนกองที่หนึ่งควรรู้มากที่สุดเลยในตอนนี้นะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะอันดับแรกเลยอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความสง่างามในตัวเองนะ คุณน่าจะรู้ใน ใน ในคุณค่าของตัวเอง คุณน่าจะเห็นในคุณค่าของตัวเอง คุณเท่านั้นที่จะสัมผัสได้ถึง พลังงานอันทรงคุณค่าในตัวคุณ แล้วคุณมีความมั่นใจในตัวเอง คนกองที่หนึ่ง คุณ พลังงานของคุณที่เป็นเจ้าของคลิปกองที่หนึ่งจริงๆเนี่ย คุณไม่เคยด้อยค่าตัวเองเลย คุณเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ วิสัยทัศน์ข้างในอ่ะ ความมั่นใจในตัวคุณอ่ะ นำทางคุณอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ระดับที่ดีมากๆ ในสภาวะที่คุณเจอ คุณอาจจะเหมือนบุคคลทั่วๆไป บนโลกใบนี้ มีสุขมีทุกข์ แต่สิ่งที่คุณดูแตกต่างจากคนอื่น ก็คือความมั่นใจ ก็คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีค่ามากกว่าสิ่งที่คุณเจอ สมมุติว่าความเศร้า ความสูญเสียใดๆในชีวิต คุณเสียใจก็จริง แต่จิตวิญญาณข้างในของคุณน่ะ บอกคุณเสมอว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อความเสียใจ คุณไม่สมควรที่จะอยู่ในจุดจุดนี้ คุณจะบอกตัวเองเสมอ นั่นคือคุณค่าของตัวคุณ ที่คุณมี คุณพร้อมที่จะออกจากความมืดมิดอยู่ ออกจากความมืดมิดได้ตลอดเวลา ถ้าตอนนี้นะ คนกองที่หนึ่ง คุณยัง คุณยังมีความรู้สึกว่าลำไรลำไรมากๆเลยว่า มันจะเป็นแบบที่แม่หมอพูดเนี่ย ให้คุณชัดเจนได้เลยว่า ตัวคุณพลังงานของคุณทรงคุณค่ามากๆ คุณจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ มุมมองในชีวิตของคุณ มุมมองหรือทัศนคติของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แล้วก็เป็นทิศทางที่ทำให้คุณได้ ได้ตื่นรู้ ทำให้คุณได้เข้าใจสัจธรรม ทำให้คุณได้เข้าใจธรรมชาติของโลกใบนี้ รวมถึงอาจจะเข้าใจกฎของจักรวาลเลยก็ได้ เพราะคุณมีเป้าหมายที่สูงมากๆ การที่คุณมาอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ใช่ความ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน คนกองที่หนึ่ง คุณมีเป้าหมาย แล้วเป้าหมายของคุณค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่ ในตอนนี้นะ สิ่งที่คุณควรรู้ที่สุดก็คือคุณไม่สมควรที่จะอยู่ในจุดที่มืดมิดในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะ คนกองที่หนึ่งคุณจะต้องออกจากจุดที่ดองความรู้สึกของคุณ ดองพลังงานของคุณให้สตันอยู่กับที่อ่ะ ออกจากจุดจุดนั้นแล้ว move ตัวเองไปข้างหน้า เพราะคุณพร้อมที่จะเฉิดฉาย คุณพร้อมที่จะเปล่งประกายความสว่างในตัวของคุณ คุณมีความรู้ที่ ที่หาตัวจับยาก ความรู้ในที่นี้ ที่แม่หมอเห็นมันเป็นความรู้ที่มาจากข้างในอ่ะ มันไม่ใช่ความรู้จากข้างนอก มันไม่ใช่ความรู้จากโลกใบนี้บอกว่า เออ คุณจะต้องจบปริญญากี่ใบกี่ใบอะไรแบบนี้ แต่มันเป็นความรู้จากภูมิปัญญาข้างในของคุณ ที่มันติดตัวคุณมา ที่มันติดจิตวิญญาณข้างในของคุณมา คุณจงมั่นใจในพลังงานของคุณตรงนั้น และแม่หมอก็เชื่อได้ว่าคุณสัมผัสได้ ถ้าแม่หมอไม่ได้มา confirm ในคลิปนี้ คุณก็สัมผัสได้ว่าคุณมีความพิเศษ คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่มันพิเศษจริงๆในจิตใจของคุณ ดังนั้นจงตามเสียงของหัวใจ เพราะแม่หมอไว้ใจว่าคุณจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามในในโลกใบนี้ได้ คุณกองที่หนึ่งคุณ คุณมีแสงสว่างที่มันติดตัวมาในในภายในของคุณออร่าออร่า สิ่งที่เขาบอกกันว่าเป็นออร่า ในตอนนี้คุณจะต้องออกจากจุดที่มืดมิดให้ได้นะคะ คุณออกได้อยู่แล้ว คุณพยุงพยุงตัวเองอะออกจากจุดที่ ที่เป็นเป็นเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคได้อยู่แล้ว แต่ถ้ายามนี้ที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้แม่หมอ นั่นเป็นเพียงแค่อารมณ์ อารมณ์เท่านั้น แต่จิตวิญญาณข้างในของคุณน่ะ ง่ายมากๆที่จะออกจากจุดๆนี้ จิตวิญญาณข้างในของคุณหรือ higher self เนี่ย ตัวตนที่สูงกว่าของคุณน่ะ เขาพยายามดึงคุณอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณสังเกตนะ คุณสังเกตว่าในทุกๆครั้งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตอ่ะ คุณจะดูมี power อยู่ตลอดอ่ะ สภาวะของคุณข้างในมันเหมือนจะจะอยากผ่านจุดแย่ๆออกไปตลอด แล้วไปอยู่ในจุดที่ดีอยู่ตลอดเวลา คุณจะถูกกระตุ้นให้ไปอยู่ในจุดที่ดีอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละคือเซนส์สัมผัส นั่นแหละคือความ ความ มี power ในจิตวิญญาณ ของคุณ wisdom คนกองที่หนึ่ง จงภูมิใจ จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่และใต้สำรับ ใต้สำรับใบนี้ก็คือ คุณจะต้องเชื่อมต่อแล้วก็สอดคล้องกับจิตวิญญาณข้างในของคุณ อย่างที่แม่หมอได้ได้ได้บอกไปนะคะ ไม่มีอะไรยากเลยสำหรับคุณในในในชีวิตบนโลกใบนี้ จงจำเอาไว้สำหรับคุณไม่มีอะไรยากเลย เชื่อใจตัวเอง เชื่อใจเซนส์ เชื่อใจจิตวิญญาณข้างใน ให้เขาคอยนำทาง เอ่อ พยายามที่จะมีสติมีสมาธิในการ connect กับตัวตนข้างในของคุณให้ได้มากที่สุด เพราะนั่นคือคำตอบ เพราะนั่นคือแสงสว่าง เพราะนั่นคือแนวทางในการใช้ชีวิตของคุณจริงๆนะคะ เอ่อ สิ่งที่คุณควรรู้ที่สุดในตอนนี้ของกองที่หนึ่งก็มีประมาณนี้นะคะ แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กที่สองกองที่สองนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณควรรู้ที่สุดในตอนนี้ของคนกองที่สองคือเรื่องใดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนกองที่สองนะคะ แม่หมอจะไม่เช็คพลังงานของคุณแต่อยากจะโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้เลย ภาพลวงตา แม่หมอมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองเหมือนมีพลังงานอยู่คลิปหนึ่งในช่องช่องหลักของแม่หมอนะ ที่สักคลิปหนึ่งอ่ะมันมีพลังงานของไพ่สองใบนี้ขึ้นมานะคะ เอ่อคุณอาจจะไปดูคลิปนั้นด้วยก็ได้ในวันนี้สิ่งที่คุณควรรู้ที่สุดในตอนนี้เลยก็คือคุณจะต้องสังเกต สังเกตความรู้สึกนึกคิดของคุณให้ดีในตอนนี้นะว่า คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ในตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่แล้วก็คุณกำลังสัมผัสถึงสิ่งใดอยู่ในตอนนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าของคุณเนี่ย ที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ยคุณจะต้องวิเคราะห์ คุณจะต้องเหมือนนักวิทยาศาสตร์เลย จะต้องวิเคราะห์สถานการณ์เฉพาะหน้าเหมือนการตั้งสตินะคะ อย่าคล้อยตามอารมณ์ ในตอนนี้เลย ไม่ว่าเรื่องที่คุณเจอมันคือเรื่องอะไร ที่มันมาตกกระทบตัวคุณเนี่ยมันจะเป็นความสงสัยหรือมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจหรือเป็นอะไรก็ได้ให้คุณทำตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์โดยการวิเคราะห์ วิเคราะห์สิ่งที่คุณเจอว่าสิ่งนี้ มันคือของจริงหรือเปล่า สิ่งนี้มันมันคือภาพลวงตาหรือเปล่า ทำไมแม่หมอถึงบอกตรงนั้นก็คือไพ่ใบนี้ ตีความได้หลายอย่างว่า คุณอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณจริงๆคุณอาจจะสัมผัสได้ถึงว่าคุณใช้ชีวิตมาสักระยะหนึ่งเนี่ยคุณไม่ได้ใช้ชีวิต ด้วยความเป็นตัวเอง คุณใช้ชีวิตในรูปแบบ ที่สังคมต้องการหรือเปล่า หรือหรือการที่คุณใช้ชีวิตในตอนนี้เป็นตัวของตัวเองก็จริงอะ แต่มันจะมีบางอย่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่หมอจะบอกก่อน เคสแรกนะที่แม่หมอที่แม่หมอจะสัมผัสได้จากไพ่ใบนี้นะเคสแรกก็คือในตอนนี้คุณไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเองเท่าที่ควร คุณไปใช้ชีวิตในรูปแบบที่สังคมหรือผู้อื่น คนรอบข้างต้องการให้คุณเป็น ตรงนี้ด้วยนี่คือเคสที่หนึ่งนะคะให้คุณพิจารณาให้ดีสำหรับเคสที่หนึ่งว่าการใช้ชีวิตแบบไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเนี่ย เรามีความสุขหรือเปล่าหรือเสียงเรียกร้องจากข้างในเนี่ยมันกระตุ้นเราอยู่ตลอดเวลาว่าเออให้เราทำในสิ่งที่เรารักดีกว่าอะไรแบบนี้ ถ้าคุณได้ยินเสียงจากข้างในว่าคุณอยากที่จะทำอะไรมากๆในตอนนี้ให้คุณมาพิจารณา ดูตัวเองอีกทีนึงว่าถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำในสิ่งที่เราต้องการจริงๆในสิ่งที่เรารักจริงๆเนี่ย มันจะเป็นการเสียเวลาหรือการเสียโอกาสในการใช้ชีวิตนี้ไปหรือเปล่า เราไม่สามารถที่จะ ทิ้ง สิ่งที่ที่เป็นอยู่ ซะทีเดียวเลยหรือว่าทิ้งแบบเด็ดขาดเลยอะ ได้ในครั้งเดียวสำหรับบางคนแต่คุณก็สามารถที่จะแทรกแซงความเป็นตัวเองในสิ่งที่คุณอยากจะทำเข้าไปในการใช้ชีวิตประจำวันที่คุณไม่สามารถที่จะละทิ้งได้เนี่ย รวมกันอะแบบใช้แบบรวมกันก่อนได้นะ ในสิ่งที่ไพ่ใบนี้อยากจะสื่อกับสำหรับเคสแรก ส่วนเคสที่สอง ถ้าคุณใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าโอเคทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้ว แต่มันยังมีบางอย่างที่ชวนให้สงสัยอยู่มากๆดังนั้นสิ่งที่ คุณควรรู้ที่สุดในตอนนี้ก็คือ จงจำเอาไว้ว่าการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้หรือ ที่ไหนๆ ที่ใดบนโลกใบนี้นะ ถ้าไม่ใช่กลับไปไปสู่แหล่งกำเนิดจริงๆหรือนิพพานอะไรแบบเนี้ย ยังเป็นโลกสมมุติอยู่ ยังเป็นภาพลวงตายังเป็นสิ่งมายายังเป็นของสมมุติอยู่ไม่ว่าจะอยู่ใน มิติที่สามมิติที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรก็ว่าไปเนี่ย ทุกอย่างยังเป็นยังเป็นของสมมุติยังเป็นมายา ให้ให้รู้ไว้ตรงนั้นถ้าคุณมีความสงสัยในการใช้ชีวิต ถ้าสงสัยว่ามันมันจะถึงที่สิ้นสุดไหมอะไรไหมเนี่ยถ้าสงสัยตรงนั้นก็คือ คำที่แม่หมอบอกไปเมื่อกี้นี่แหละสำหรับบางคนที่เดินบนเส้นทางของตัวเองแล้วยังมีความสงสัยอยู่ ข้อความแรกนะคะแล้วก็ คนกองที่สองเนี่ยแม่หมอจะขอพูดไอ้นั้นนิดนึงยาวนิดนึงเพราะว่าคุณ น่าจะมี memory ความทรงจำหรือจิต ดั้งเดิมของคุณที่ผ่านภพชาติมาแล้วหลายภพชาติมากๆอ่ะมันจะมีความทรงจำที่ทับซ้อน พิเศษมากๆนะเจ้าของคนกองที่สองเนี่ยพิเศษมากๆแต่หวังว่าคุณจะเข้าใจนะมันจะมีความทรงจำที่ทับซ้อนจงจำเอาไว้ว่าความทรงจำที่ทับซ้อนเนี่ย มันก็เป็นภาพลวงตาของเราอีก มันยังไม่ใช่ ของจริง เพราะอะไรเพราะว่าคุณน่ะน่าจะเกิดมาหลายภพชาติมากๆคุณเกิดมาหลายตัวตนคุณท่องเที่ยวในวัฏฏะเนี่ย ในจักรวาลเนี่ย หลายแบบ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าหลายกายภาพมากๆอ่ะ ดังนั้นความทรงจำเก่าๆความทรงจำเดิมๆอ่ะ มันจะเข้ามาอยู่ในภพชาตินี้ด้วย เพราะอะไรเพราะคุณน่ะเป็นคนที่ มีสติปัญญาเป็นคนที่อย่างที่แม่หมอได้บอกไปว่าเหมือนนักวิทยาศาสตร์อ่ะคุณมีนิสัยแบบนั้นถึงคุณจะไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์แต่คุณมีนิสัยแบบนั้น คุณคุณสังเกตแล้วคุณจะเก็บเอาทุกสถานการณ์อ่ะที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตอ่ะเก็บเข้ามาวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาดังนั้นจิตวิญญาณของคุณเป็นนักเรียนรู้เนี่ย มันจึงเก็บข้อมูลอะไว้ใน memory หรือ หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความทรงจำอะที่มันอยู่ติดมากับจิตวิญญาณของคุณ มันอาจจะสับสนนิดนึง สิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้นะคะ และในความสับสนของคุณเนี่ย แม่หมอก็หวังว่าคุณจะเข้าใจว่ามันคือความทรงจำทับซ้อน ดังนั้นไอ้ความทรงจำทับซ้อนเนี่ยเราวาง บางทีคุณรู้ในเรื่องนี้มา บางทีคุณเห็นอีกเรื่องนี้ มันเยอะมากๆอ่ะ สำหรับคนคนหนึ่งดวงจิตวิญญาณดวงจิตหนึ่งนะ แล้วยิ่ง ยิ่งเป็น ยิ่งเป็นโอโซแบบจิตวิญญาณเก่าแก่ที่แบบท่องเที่ยวมาแล้วตั้งแต่หลายมากเลยในทุก ในทุกมิติแบบนี้ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเก็บ เก็บข้อมูลน่ะเยอะมากๆอ่ะ จนพอมาถึงเวลาที่คุณจะได้เข้าใจในภพชาตินี้ ในชีวิตนี้ มันเลยมีข้อมูลต่างๆที่คุณเก็บไว้อ่ะ เข้ามาแบบโอ้โห พอคุณได้เปิดก๊อกอ่ะ คนกองที่สอง พอคุณได้เปิดก๊อกอ่ะ มันก็จะมีข้อมูลอะไรที่แบบเยอะมากๆอ่ะ เอ๊ะ มันจะจริงไหม คุณอาจจะอยู่ในช่วงยุคของอียิปต์โบราณ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของอยุธยา คุณอาจจะอยู่ในช่วงของ เอ่อ กำเนิดโลกใหม่ๆเลยก็ได้ หรืออาจจะอยู่ในมิติที่ ที่เท่าไรก็ว่าไป คุณอาจจะเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มันเนี่ย มัน มันก็เลยเป็นความทรงจำที่ทับซ้อนมากๆสำหรับคุณ คุณจะต้องใช้สติให้มากๆว่าในทุกความทรงจำที่มันเคลือบแคลงเข้ามาทำให้คุณชวนสงสัยเนี่ย สำหรับคุณกองที่สองเนี่ย มันก็คือโลกมายา มันก็คือ มันก็คือสิ่งที่คุณมาเรียนรู้ อย่าไป เอ่อ เขาเรียกไป ไปจับหรือไปอินอะไรกับสถานการณ์ตรงนั้น เอาตัวเองเข้าไปครอบ เขาเรียกว่า เอ่อ ยึด เออ เออ ยึด เอาตัวเองเข้าไปยึดในจุดจุดนั้นที่คุณสงสัยอยู่ในที่ ในที่ที่คุณเห็นอะไรอย่างเงี้ย เอาพวกนั้นแหละ เอาข้อมูลพวกนั้นที่คุณดาวน์โหลดมาได้เนี่ย มาวิเคราะห์แล้วก็มาพิจารณาว่ามันคือการเรียนรู้ มันคือการเดินทางของจิตวิญญาณ ตอนนี้นะ คุณเชื่อไหมว่าพลังงานจิตวิญญาณของคุณนะแกร่งมากๆ แกร่งมากๆ คือไม่ว่าจะเจออะไรหรือไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรอ่ะ คุณดูเข้มแข็งแล้วก็คุณปกป้องตัวเองได้ คุณปกป้องจิตวิญญาณของคุณได้อ่ะ ในตอนนี้มีเพียงแค่พลังงานของ ของ ของ ของความสับสนหรือของ ของข้อมูลที่ดาวน์โหลดออกมามันค่อนข้างเยอะ เลยสับสนนิดนึง สับสนนิดนึง แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรมาสะทกสะท้านตัวคุณจิตวิญญาณของคุณได้เลย ดังนั้นเรียนรู้ต่อไป เพราะว่าอะไร เพราะสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ ความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างในชีวิต ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ มันจะเกิดขึ้นกับคุณ คืออะไร คือการที่บางคนบางท่านอาจจะได้ อาจจะได้ตื่นรู้ อาจจะได้เขาเรียกว่า คุณอาจจะเก็ตกับทุกมิติเลย คุณอาจจะเก็ตกับทุกมิติเลย แล้วก็ถึงขนาดว่า ถึงขนาดว่าคุณรู้กลไก คุณรู้ความลับ ที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในภพชาตินี้ ไม่ว่าคุณจะอยากได้สิ่งใดนะ บางคนอยากได้นิพพาน บางคนอยากได้ความสำเร็จทางโลก บางคนอยากที่จะสนุกต่อไปด้วย ด้วย ด้วยการมีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตเนี่ยคุณได้หมดเลย คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะมันผ่าน เขาเรียกว่าผ่านประสบการณ์ของจิตวิญญาณมาแบบโชคโชนสำหรับคนกองที่สอง เป็นอะไรที่ที่พิเศษมากๆนะ สิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้ แล้วแม่หมอก็หวังว่ามันจะเป็นข้อมูลที่พิเศษมากๆสำหรับคนกองที่สองอีกเหมือนกัน เพราะว่าการที่แม่หมอได้อ่านออกมาแบบเนี้ย แม่หมอก็ ก็รู้สึกว่ามันพิเศษจริงๆนะ เพราะว่าคำพูดที่จะสื่อออกไปอ่ะ แม่หมอไม่รู้หรอกว่าแม่หมอจะพูดอะไรออกไปบ้างอ่ะ พอ พอได้เห็นพลังงานของพวกคุณแล้วอ่ะ ก็รู้สึกพิเศษแล้วก็ตื้นตันใจสำหรับเจ้าของคนกองที่สองเนี่ยเป็นเจ้าของคลิปจริงๆเนี่ย คุณจะเข้าใจแล้ว คุณจะรู้สึกว่ามันลึกซึ้งจริงๆในจิตวิญญาณของคุณ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกการเดินทางในช่วงชีวิตของทุกๆคนนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จ ขอให้คุณไปถึงเป้าหมายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามสำหรับนี้นะคะ เด็กนี้นะคะ แม่หมอจะไม่เช็คพลังงานของพวกคุณ แต่อยากที่จะให้รู้ข้อความเลยนะคะ ว่าคนกองที่สามสิ่งที่คุณควรรู้ที่สุดในตอนนี้คือเรื่องใดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนกองที่สามนะคะ สิ่งที่คนกองที่สามควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องใดคะคุณได้ใบนี้นะ Open to Love แล้วก็ใบนี้ ใบนี้ ส่วนใหญ่จะพิเศษทางด้านจิตวิญญาณมากๆเลยนะ สิ่งที่คุณควรรู้ คนกองที่สาม สิ่งที่คนกองที่สามควรรู้มากที่สุด คุณ คุณเป็นคนที่พิเศษทางด้าน ความ ความสามารถ คุณพิเศษทางด้านความสามารถ ความสดใส คุณสามารถ เอ่อ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสดใสไปกับคุณด้วย คุณมี passion คุณมีความสร้าง การสร้างสรรค์ที่สดใส มีพลังงานที่สดใส ในความสดใสของคุณน่ะ ข้างในของคุณน่ะ จริงๆอ่ะมีพลังงานที่แกร่ง มันอาจจะย้อนแย้งกับกับตัวตนภายนอก ตัวตนภายนอกอะที่คุณพยายามที่จะให้คนอื่นได้เห็นน่ะ ถึงแม้มันจะไม่ไม่ถึงกับพยายามนะ แต่คุณก็เหมือนคนสองขั้ว คนกองที่สาม คุณเหมือนสองขั้ว ในคนเดียว ก็คือภายนอกในสิ่งที่คนอื่นเขาเห็นน่ะ คุณดูสดใส คุณดูน่ารัก คุณดูแบบ เหมือนไม่มีพิษมีภัยอะไร คุณดูแบบไม่ใช่เป็นคนลึกลับอะไรเลยอะ แต่ข้างในของคุณน่ะโคตรลึกลับเลย ข้างในของคุณมีความพิเศษมากๆ พิเศษตรงไหน พิเศษตรงที่ พิเศษตรงที่ลึกๆแล้วจริงๆ คุณรู้สึกสัมผัสได้ถึงความพิเศษในจิตวิญญาณของคุณ คุณรู้สึกสัมผัสได้ถึงมีบางอย่างอะที่กระตุ้นให้คุณได้ ได้สื่อสาร จากทางจิต ทางจิต คนกองที่สามคุณจะเข้าใจนะ ในสิ่งที่แม่หมอบอกเนี่ย คุณจะเข้าใจนะว่า เอ่อ ในตอนนี้ถึงแม้คุณจะใช้ชีวิตปกติ โอ้ย แบบเหมือนทางโลกอะดูไม่ออกเลยนะ ว่าคุณจะมาสายนี้ จะมาทางสายจิตวิญญาณเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันชอบมาก ในใจลึกๆของคุณน่ะชอบมากเลยทางสายจิตวิญญาณ แล้วทำชว-ทำให้คุณเนี่ยแบบชวนหลงไหลในเรื่องนี้มากๆ อยากที่จะคอนเน็ก อยากที่จะเชื่อมต่อ กับบางสิ่งบางอย่างหรือพลังงานที่สูงกว่า ครูบาอาจารย์ก็ได้หรือใครก็ได้ที่คุณมีความรู้สึกว่าช่วยบอกคุณหน่อย ช่วยติดต่อหรือช่วยบอกทางคุณหน่อย เพราะคุณสัมผัสได้ถึงพลังงานของสิ่งเหล่านั้น คุณรู้สึกได้ว่ามีพลังงานบางอย่าง ที่คุณสัมผัสได้แล้วก็อยากที่จะสื่อสาร กับสิ่งนั้น ในตอนนี้ คนกองที่สาม คุณรู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์ไหม แม่หมอมองว่า คุณรู้ คุณต้องรู้ตัวเองว่าในตอนนี้แม่หมอเห็นถึงเสน่ห์ในตัวคุณนะ คุณมีเสน่ห์ คุณมีความมั่นใจ คุณมีความสดใส ไอ้ความสดใส ไอ้ตรงนี้แหละ มัน มันเหมือนเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้าง เข้ามาหาคุณ ใครก็ได้ที่เขาเห็นคุณน่ะ เขาจะรู้สึกว่า เออ อยากที่จะเข้ามา อยากที่จะเข้ามา เอ่อ เขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์ หรืออยากที่จะเข้ามาพูดคุย เพราะพลังงานในออร่าของคุณ พลังงานข้างในของคุณน่ะ ที่มันเปล่งประ ที่มันเปล่งประกายมากๆแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ดูฮอตเหลือเกินอะไรเหลือเกิน นั่นแหละคือสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามา นั่นแหละคือออร่าของคุณที่ดึงดูดเข้ามา มันคือตัวตนของคุณ มันคือความสดใสที่คุณมี แล้วก็สิ่งที่ คุณควรรู้เลยเนี่ย ก็คืออย่างที่แม่หมอบอกไปนะ พลังงานสองขั้ว มันจะดูแบบย้อนแย้งในตัวตัวเองใช่ไหม มันจะดูย้อนแย้ง มันมีพลังงานสองขั้วจริงๆ แต่ในสิ่งที่สองขั้วมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติ เพราะอะไร เพราะว่าคุณอ่ะ คุณเป็นนักเดินทาง คุณชอบเรียนรู้ คุณชอบสำรวจ คุณชอบหาคำตอบ กับสิ่งต่างๆรอบตัวคุณเปิดกว้างกับ กับทุกๆเหตุการณ์ คุณเปิดกว้างกับทุกๆสังคม เหมือนกับคุณคบได้กับเพื่อนทุกๆคนที่มีความต่าง คุณก็คบกับคนที่เขาเรียนเก่งได้ อ่ะ ยกตัวอย่างนะ คุณก็คบกับคนที่เขาแบบเที่ยวได้อะไรได้แบบเนี้ย คือนิสัยคุณเป็นแบบนั้น เพราะอะไร เพราะว่าคุณชอบที่จะเอาตัวเองอะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อเข้าไปเรียนรู้จุดๆนั้น พอคุณเรียนรู้แล้วคุณไม่ได้จมอยู่กับสถานการณ์นั้นหรอก พอคุณเรียนรู้เสร็จแล้วคุณก็ไปหาความรู้ใหม่ นั่นแหละคือตัวตนของคุณ บางทีคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ฉันจะหาแก่นแท้ในตัวเองได้หรือยัง ฉันดูสับสนเหลือเกิน ฉันจะเอายังไงกันแน่ ฉันจะสดใสดี ฉันจะอยู่ทางโลกดี หรือฉันจะเข้ามาทางภายในตัวเองดี ภายในจิตวิญญาณของตัวเองดี ตอนนี้คนกองที่สามคุณสับสน เพราะมันดูเป็นสองขั้ว แต่จริงๆแล้วให้คุณพยายาม balance ให้ดี พยายาม balance สิ่งที่ ที่คุณกำลังเจออยู่ให้ดี เพราะว่ามันคือ มันคือบุคลิกของคุณ มันคือตัวตนของคุณ แม่หมอว่าคุณน่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะมีความรู้หรือเห็นอะไรที่มันกว้างกว่าคนอื่นๆเขาทั่วไปอ่ะสำหรับบางคนที่ที่เขามีเป้าหมายในในการใช้ชีวิตแล้วเขาก็จะพุ่งเป้าหมายไปไปในส่วนที่เขาต้องการใช่ไหม แต่คุณน่ะแม่หมอว่าเป้าหมายของคุณน่ะเป็นคนที่แบบไม่มีเป้าหมาย <laughs> แต่ไม่ใช่แบบโอ้โหแบบไม่เป็นโลเป็นพายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ไม่มีเป้าหมายหมายถึงว่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆน่ะเหมือนไพ่ใบเนี้ยคือคุณน่ะออกเรียนรู้ไปเรื่อยๆ หาแหล่ง หาแหล่งที่อยู่ใหม่อะไรแบบเนี้ย มันเป็นพลังงานแบบนั้นว่า ว่าเอออยากที่จะรู้ซิว่าเออตรงนั้นมัน ไอ้ตรงเนี้ยพื้นพื้นที่ตรงเนี้ยมันมีต้นไม้เยอะไหม มันทำการเกษตรดีไหมแม่หมอจะยกตัวอย่างนะคะ แล้วคุณก็ไปอ้าวแล้วพอพอทำตรงนี้มีปัญหาปุ๊บเนี่ยเอาเดี๋ยวลองหาลองสำรวจดูซิว่าพื้นที่ใหม่มันมันจะดีกว่านี้ไหมเนี่ยนะคือนิสัยใจคอของคุณเป็นแบบนั้น คุณเลยไปอยู่กับคนหลายๆกลุ่มได้ตลอดเวลา แต่คุณจะไม่อยู่กับที่ คุณสังเกตว่าตัวคุณเองจะไม่ค่อยอยู่กับที่ตรงนั้นมากเท่าไหร่ คือไปไปคบได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีเพื่อนกลุ่มนี้ชวนไปเที่ยวคุณก็ไปได้ บางทีเพื่อนกลุ่มนี้ชวนไปปฏิบัติธรรมคุณก็ไปได้อะไรอย่างนี้ นั่นคือตัวตนของคุณ สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณและสิ่งที่คุณควรรู้ที่สุดตอนนี้ไม่ต้องสับสน คุณสามารถเรียนรู้ภายนอกด้วย แล้วก็เรียนรู้จากข้างในไปด้วย สร้างสมดุลสร้าง balance ของตัวเอง เรียนรู้จากภายนอกแล้วอย่าลืมข้างใน เท่านั้นเอง อย่างกับวันทั้งวันคุณอยู่ข้างนอก คุณมีสังคมภายนอก แต่พอช่วงเวลาที่คุณจะได้พักผ่อน ขอให้คุณได้อยู่กับความรู้สึกข้างในของคุณ ขอให้คุณได้มาท่องเที่ยวกับจิตวิญญาณของตัวเอง ความรู้สึกลึกๆ ความรู้สึกลึกๆของคุณ ตัวรู้ ตัวรู้ของคุณน่ะ ถ้าคนที่ยังไม่เข้าใจตัวรู้ก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆ เพราะตัวแม่หมอเองก็ก็ยังไม่ได้ connect กับตัวรู้ที่แบบโอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็สัมผัสอารมณ์ความรู้สึก คุณจะเจอสถานการณ์ของ ของเอ่อผลกระทบค่อนข้างเยอะ อย่าทำให้ตัวเองคล้อยตามไปจุดใดจุดหนึ่งมาก อย่างก็อยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย อย่าคล้อยตามไปกับสิ่งนี้มาก จนลืมความรู้สึกข้างใน แต่แม่หมอไม่ไม่ห่วงอ่ะ คุณน่าจะคุณน่าจะไม่อยู่กับจุดใดจุดหนึ่งนานอยู่แล้วสำหรับคุณกองที่สาม สิ่งที่คุณควรรู้ก็คือปรับ balance แล้วคุณควรรู้ที่สุดก็คือ มันเป็นเรื่องปกติที่ที่คุณมีนิสัยออกแนวแบบ สองขั้ว ไอ้ขั้วข้างในเนี่ยไม่มีใครรู้อะ ขั้วข้างในตัวคุณน่ะรู้ แล้วมันก็เป็นความพิเศษนะ คุณจะสามารถเอาชนะได้ทุกอย่าง เพราะข้างในคุณแกร่ง ข้างในคุณเข้มแข็ง ข้างในคุณเป็นคนที่มีภูมิปัญญา มีมีสติปัญญา คุณมีครูบาอาจารย์นะ คุณมีไกด์ คุณมี spirit guide ไกด์นำทางของคุณนะ ท่านพยายามจะสื่อสารกับคุณ ท่านพยายามจะส่งสัญญาณมาให้กับคุณอยู่เสมอๆ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรรู้ที่สุดในตอนนี้อีกอย่างหนึ่งคือการ connect กับตัวตัวเองด้วย แล้วก็ ถ้าคุณ connect กับตัวเองได้นะตัวคุณข้างในนั่นแหละจะเป็นจะเป็นเหมือน Wi-Fi อ่ะที่ connect กับ กับพลังงานที่คอย support คุณ ว่าเขาจะบอกทางคุณ เขาจะคอยเตือนคุณ เขาจะ บอกคุณจุดไหนอะไรยังไงแบบนี้ ในสิ่งที่คุณควรรู้ที่สุดสำหรับคนกองที่สามนะคะ ก็แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้ วันนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆพลังงานเลย ให้คุณมีความสุขให้มากที่สุดบนโลกใบนี้ สร้างประโยชน์สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะความสุขที่คุณจะได้รับเนี่ย หรือความสุขที่คุณมีเนี่ย มันคือพลังงานดีๆ ที่สามารถส่งต่อให้กับผู้อื่นบนโลกใบนี้ได้ด้วย นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ